กปท.ยุติชุมนุมที่ทำเนียบกลับไปสวนลุมเปิดทางรัฐบาลต้อนรับนายกจีนด้านผู้ชุมนุมกลุ่มนักศึกษาอาชีวะและรามคำแหงไม่พอใจแกนนำปักหลักชุมนุมที่แยกอุรุพงศ์ อัยการสูงสุดมั่นใจสั่งคดีอภิสิทธิ์สุเทพฆ่าผู้อื่นเหตุสลายม็อบนปช.สิ้นเดือนนี้ชี้เหตุยกฟ้องทักษิณคดีก่อการร้ายเพราะแค่โฟนอินเรียกร้องประชาธิปไตยไม่ได้ยุให้ทำผิดกฎหมายสวนทาง DSI ที่สั่งฟ้อง นักวิชาการเตือนรับมือพายุนารีกระหน่ำไทย 15-17 ตุลาคมนี้จี้เขื่อนเร่งพร่องน้ำรับมือชี้สถานการณ์พายุฝนเดือนตุลาคมส่อรุนแรงไม่แพ้ปี 49 รวบ2นักค้ายาเสพติดสุดเหิมใช้บริษัทขนส่งสินค้าส่งยาบ้าจากภาคเหนือป้อนเอเย่นกทม.ปปส.เล็งออกกฎหมายบังคับบริษัทโลจิสติกทุกแห่งตั้งเครื่องสแกนพัสดุ เคี่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางวิทยุด้วยนะฮะ FM 102 MHz นะครับข่าวข้นคนเนชั่นในวันนี้นะครับเราก็มาสรุปเหตุการณ์สำคัญนะครับในรอบวันและรอบคืนจนถึงตอนนี้
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งวันนี้ก็หลายคนก็จับตาดูการชุมนุมของกองทัพโค่นคุณทักษิณเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ที่อยู่ที่บริเวณหน้าทำเนียบตรงประตู 3 นะครับซึ่งก็อย่างที่ท่านได้ติดตามมาตลอดทั้งวันนี้แล้วนะครับว่าตอนประมาณสักบ่าย 2:30 หลังจากที่คณะเสนาธิการร่วมของกองทัพประชาชนโค่นระบบทักษิณไปคุยกับคณะนายตำรวจนะครับซึ่งก็หลายท่านนะฮะผลการเจรจาก็ทางกปท.ยอมถอยไปอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ
ครับ
ซึ่งทางด้านของ พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณนะครับก็ ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับว่าแม้กลุ่มกองทัพจะยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์หลักของการชุมนุมแต่ทางกลุ่มก็มีโอกาสชี้แจงความบกพร่องในการทำงานของรัฐบาลแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ไป ขั้นตอนหนึ่งแล้วโดยทางกลุ่มจะยอมเคลื่อนย้ายออกจากประตู 3 ทำเนียบกลับไปยังสวนลุมซึ่งเป็นที่ชุมนุมเดิมแต่ทางตำรวจก็ต้องให้ทางกลุ่มกปท.ชุมนุมได้โดยเสรีภาพและรับปากว่าจะดูแลรักษาความปลอดภัยให้อย่างเต็มที่และถ้าทางกลุ่มกปท.จะกลับมาที่ทำเนียบอีกก็จะสามารถกลับได้นะครับซึ่งก็แน่นอนทางตำรวจก็ ก็ว่าไปตามนั้น
อืม
รับปากไว้ก่อนยังไงก็ให้ไปก่อนแหละ
ครับ
ครับ
นะฮะนี่นะฮะพลเอกปรีชาเสร็จแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จัดรถบัส15คันนะครับเพื่อให้ผู้ชุมนุมนั้นโดยสารกลับไปยังสวนลุมนะฮะเอารถบรรทุกมาให้อีก5คันมาช่วยขนสัมภาระและอุปกรณ์ต่างๆจะได้รีบๆไปนะฮะซึ่งก็ปรากฏว่าใน การถอยกลับไปอยู่สวนลุมคราวนี้ แกนนำบางส่วนของกปทนะฮะหรือว่าผู้ชุมนุมบางส่วนก็ไม่พอใจ
ครับ
อืม
นะครับไม่พอใจว่าเอ๊ะทำไม การตัดสินใจของคณะเสนาธิการร่วมทำไมมัน ง่ายดายแบบนี้นะครับก็มีบางส่วนก็ไม่ยอมกลับครับ
ครับ
นะฮะพอไม่ยอมกลับแล้วนะครับก็ แตกเป็นกลุ่มย่อยๆแล้วก็ตัดสินใจนะครับจะไปอยู่ที่บริเวณสามแยกนางเลิ้งตอนแรกนะฮะไปอยู่ที่สามแยกนางเลิ้งก็กลุ่มนี้กลุ่มที่ไม่พอใจคณะเสนาธิการร่วมนะฮะที่ยอมถอยก็มีคุณนิติธรล้ำเหลือแกนนำผู้ชุมนุมกลุ่มย่อยนะฮะที่ได้ขึ้นปราศัยบนรถดัดแปลงติดเครื่องขยายเสียงอยู่ที่สนามม้านางเลิ้งนะครับนี่ฮะแล้วก็ไม่พอใจแกนนำกปทที่ไปรับข้อเสนอของรัฐบาลซึ่งทางด้านของร้อยตรีแซมดินเลิศบุตรก็ต้องเข้ามาเจรจากับแกนนำกลุ่มย่อยที่ต้องการชุมนุมต่อนะครับให้ยอมรับมติของคณะเสนาธิการร่วมคือไม่อยากจะให้ทำผิดกฎหมายและเปิดทางให้เขาต้อนรับรัฐบาลของนายกจีนนะครับคุณไทยกรพลสุวรรณก็มาช่วยอธิบายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเคลื่อนย้ายออกไปซะนะครับคือออกไปจากนอกเขตที่เขาประกาศพรบความมั่นคง ก็ตกลงล่าสุดก็ไปอยู่ที่ บริเวณแยกอุรุพงษ์
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอยู่ตรงบริเวณที่ใกล้ๆกับที่พรรคประชาธิปัตย์
อืม
ครับ
เคยไปตั้งเวที
อืม
แถวถนนพระราม 6 อ่ะนะฮะ
ใช่ครับนี่ฮะ
กลุ่มที่ยังอยู่ที่แยกอุรุพงษ์ตอนนี้เนี่ยมีกลุ่มนักศึกษาอาชีวะพิทักษ์ราชบัลลังก์กลุ่มกองทัพนิรนามแล้วก็องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ก็ไม่ได้มีแกนนำนะฮะแต่ว่ามีการใช้รถกระบะติดเครื่องขยายเสียงเป็นเวทีปราศัยก็มีการปักหลักนะฮะชุมนุมกันอยู่นะครับแล้วก็มี บางส่วนก็มีการนำอาหารเนี่ยไปเลี้ยงผู้ชุมนุมที่นั่นด้วยนะครับ
นี่ฮะ
ก็มีรายงานนะครับว่า คือก่อนหน้านี้ที่แกนนำประกาศยุติการชุมนุม
ครับ
ครับ
นะฮะ ก็มีผู้ชุมนุมบางส่วนไม่พอใจนะครับเพราะว่าตั้งใจมุ่งมั่นที่จะต่อสู้แต่แกนนำกปท.นั้นทำให้ผิดหวังนะครับก็เลยมีผู้ชุมนุมบางส่วนเดินไปพบกับแกนนำกปท.แล้วก็บอกว่าทำไมที่ยอมแพ้แบบนี้นะคุณเนี่ยทำให้ผมผิดหวังเป็นครั้งที่สองต่อจากเสอ้ายผมผิดหวังกับคุณจริงๆนะฮะแล้วเขาก็สะบัดมือออกจากการจับมือของแกนนำกปท.
ครับ
นะครับ นี่นะฮะแต่ก็พยายามจะชี้แจงว่าเราก็ต้องเปิดทางเพื่อเห็นกับหน้าตาของประเทศไม่ยอมแพ้แล้วก็จะพยายามแล้วก็พยายามที่จะอธิบายต่อไปว่า คือทางเราก็เห็นแก่หน้าของประเทศนะฮะแล้วเราก็จะเปิดพื้นที่ ให้กับเขาได้ ให้กับทางนายกของจีนนะที่จะเดินทางมานั้นได้เข้าพบกับนายกของไทยและตำรวจก็สัญญาว่าต่อไปถ้าหากว่าเราจะกลับมาตรงนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็จะมีตำรวจคอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้ก็ว่านอนสอนง่ายดีนะฮะ ซึ่งแหล่งข่าวในกปท.เนี่ย มีรายงานข่าวมานะครับว่าที่ยอมเคลื่อนย้ายจากการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยนะฮะบางคนเขาบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด
ครับ
ของเสนาธิการร่วมเพราะหลังจากที่มีการประกาศเคลื่อนกลับไปนะครับก็มีมวลชนจำนวนมากแสดงความไม่พอใจ การตัดสินใจครั้งนี้ ไม่เป็นเอกฉันท์ด้วยนะฮะไม่เป็นเอกฉันท์มีบางคนเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่ารู้สึกไม่พอใจท้อแท้แล้วอย่างนี้ใครเขาจะมาร่วมชุมนุมด้วยมันเสียไปหมด
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้ที่สวนลุมก็ต้องประกาศยุติการชุมนุมไปด้วยนะฮะ พอผลออกมาเป็นแบบนี้ก็ต้องยอมรับ บางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหารือกันนะครับ เสนาธิการบางคนก็บอกว่าจะคุยอะไรกันอีกอะมันไม่มีอะไรจะคุยแล้ว
อืม
นะฮะ
นี่แหละฮะ
ครับ
ก็ผิดหวังนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็กลุ่มย่อยที่ตอนนี้มีการไปปักหลักชุมนุมอยู่ที่ถนนพระราม 6เนี่ยนะครับก็แจ้งให้ทราบนะครับเพราะว่าทางตำรวจสน.พญาไทเนี่ยมีการปิดการจราจรแล้วนะครับตั้งแต่แยกอุรุพงศ์ไปถึงแยกถนนศรีอยุธยานะครับเพราะว่าการชุมนุมนั้น
ครับ
กินพื้นผิวจราจรบนถนนพระราม 6 บริเวณใต้ทางด่วนศรีรัตน์มุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะ
อืม อืม
โอ้แล้วดูบรรยากาศสิฮะ
อ่า
คนที่ผิดหวังนะฮะ มีบางคนถึงกับร้องไห้เลยฮะ
ใช่เขาบางคนก็มาจากต่างจังหวัด
ครับ
เขาอุตส่าห์มานะฮะ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับไม่สู้ไม่สุดซอยนะฮะ
อืม
จะให้เคลื่อนย้ายกลับไปแล้วไปอยู่สวนลุมก็ไปอยู่ยังไงไปอยู่แบบเช้าชามเย็นชาม
ครับ
นะฮะอยู่ไปอย่างนั้นตามมีตามเกิดไม่มีใครมาดูแลนะครับแล้วรัฐบาลก็ปล่อยไปนะครับ นี่ฮะ
ความจริงแล้วกำหนดการที่นายกรัฐมนตรีของจีนเนี่ยนะฮะจะเยือนประเทศไทยเนี่ยมันไม่เพิ่งมี
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะเรารู้มาก่อนล่วงหน้านี้แล้ว
ฮะ เออ
ถ้ากปท.รู้สึกว่าจะรักษาหน้าของประเทศนะฮะจะให้นายกของจีนเข้าพบกับนายกของไทยได้สะดวกโยธินแล้วก็
อืม
รอนายกจีนกลับไปก่อนค่อยมาก็ได้
อืม
ไม่ต้องรีบมาใช่ไหมถ้า
อืม
ด้วยกิเลส
รู้สึกว่าจะต้องรักษาหน้านะ
อุตุนี่แปลว่าอ้วนว่าน้ำ
ครับ
มันเสียเวลาที่มาเสร็จแล้วก็ย้ายกลับไปใหม่
มากโตถ้าพวกเราเนี่ยฟังคำ
เออ
เพราะมันรู้อยู่แล้วว่านายกจีนเขาจะมาตอนไหนใช่ไหมฮะ
วันนี้ไปแล้ว ชีวิตที่ได้ล่าลาภยศสรรเสริญโลกียสุขวิ่งไล่ล่ากันอยู่มานี่นะ
คือมีการวิเคราะห์แบบนี้นะว่าตอนที่มาทีแรกเนี่ยไม่พร้อม
ว่าเราจะพากันทำอยู่ทำกินอย่างสุจริตอบายมุข
พอมาแล้วไม่พร้อมเสบียงไม่พร้อมคนไม่พร้อมอะไรต่างๆเนี่ย
หลักเกณฑ์ของเราหนึ่งไม่มีอบายมุข
เหมือนโดนตำรวจเนี่ยสก
สอง
อืม
ัดเรื่องของเสบียงด้วย
ศีลห้าต้อนรับ
อืม
นะฮะกำลังก็อ่อนลงอ่อนลง
ทุกคน แต่ละชุมชนชุมชนมาเลย
แล้วก็มีรายงานบอกว่าระดับกาดของกปท.เองมีปัญหากันเองด้วย
เสร็จแล้วก็ภาคเพียร และคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอาสมบัติของคุณ
กับกลุ่มของนักศึกษาอาชีวะ
มาแต่ตัวกับไงคุณ
เออ
อาจจะมีปัญหากันภายใน
ไม่เอามาก็ไม่เป็นไร
รายงานแหล่งข่าวบอกคอมเมนต์กันถึงขั้นที่ว่า ถ้ายังไม่ปรับปรุงระบบกาดกปทเนี่ยถึงขั้นอาจจะต้องตีกันเองกับกลุ่มนักเรียนอาชีวะ
แรงทั้งคู่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็เหมือนกับว่าโอ้โหนี่เป็นจุดที่มาถึงทางลงหรือเปล่า ก็เลยเอาเหตุผลนี้เนี่ยถอยกำลังกลับมาอยู่สวนลุมก่อน
ก็ตอนนี้ที่อุรุพงษ์นั้นก็มีกลุ่มนักศึกษาอาชีวะพิทักษ์ราชบัลลังก์เป็นหลักใช่ไหมฮะ
เนี่ยฮะ
อืม
ครับ
กลุ่มกองทัพนิรนามองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงซึ่งก็มีคุณอุทัยยอดมณีนายกองค์การนักศึกษาเนี่ยเป็นแกนนำอยู่นะฮะตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนนักศึกษาเป็นหลักนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศการพูดคุยการเจรจาในวันนี้ก็มีสวบางส่วนมาร่วมฟังด้วยนะครับ
ครับ อืม
ครับ
ในขณะเดียวกันที่ศาลอาญาในวันนี้นะครับศาลอาญาก็ไต่สวนคำร้องของพนักงานอัยการนะครับที่ยื่นมาตั้งแต่ 16 สิงหาคมแล้วนะครับที่ขอให้ศาลออกหมายเรียกนายพิเชษฐ์พัฒนโชตินะครับนายสมบูรณ์ทองบุราณและนายไทยกรพลสุวรรณนะครับซึ่งเป็นคณะเสนาธิการร่วมกพทนะครับ เป็นผู้ต้องหาในคดีก่อการร้ายปิดล้อมสนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ครับ
ทั้ง3คนเนี่ยมีพฤติกรรมกระทำผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวของศาลหรือไม่อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากการไปชุมนุมที่สวนลุมนะครับและเขาก็มีการ ประกาศเรื่องของพรบความมั่นคงภายในนะครับซึ่งทั้ง3คนก็ได้ขึ้นเวทีโจมตีรัฐบาลอย่างรุนแรงนะครับคัดค้านการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมทำนองว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์อยู่ภายใต้การครอบงำของระบอบทักษิณอันนี้ทางอัยการเขาก็ไปยื่นขอให้ ศาลได้พิจารณาว่าทั้ง3คนทำผิดเงื่อนไขแล้วนะพูดง่ายๆว่าไม่ต้องปล่อยตัวถ้าไม่ต้องปล่อยตัวก็คือเรียกกลับเข้าไปในคุก
อืม อืม
นะครับศาลก็ฟังการนะครับไต่สวนฟังข้อมูลจากทางด้านของพยานซึ่งเป็นตำรวจ3คนนะครับ เสร็จแล้วก็ศาลก็นัดฟังคำสั่งว่าการกระทำของจำเลยทั้ง3คนฝ่าฝืนเงื่อนไขประกันหรือไม่วันที่ 16 ตุลาคมนี้ 9 โมงเช้ารู้กัน
อืม
นะฮะ นี่นะฮะ เอาละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับชาทีพลัสอะไรคือประโยชน์ของการดื่มชาอู่หลงกอไก่ลดการดูดซึมของไขมัน ขอไข่ลดรอยเหี่ยวย่น พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบส่ง SMS มาที่ 4240666 รับของที่ระลึกจาก T Plus วันละ 2 รางวัล รายชื่อผู้โชคดีร่วมสนุกตอบคำถามกับ T Plus